สวัสดีครับทุกทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับต้องบอกว่าเธอคนนี้กับฟอร์มที่ไม่ธรรมดาครับน้องโมเมธนัชชาสุขสดกับการคว้า MVP ในการแข่งขันระหว่างโอกายาม่าซีกันทีมของน้องโมเมพบกับทีมวิกตอรีนาฮิเมจิครับซึ่งต้องบอกว่าระหว่างเกมน้องโมเมของเรานี่สุดปังจริงครับไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟสามารถตัดเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆการตบของน้องนี่ไม่ต้องพูดถึงหนักหน่วงจริงๆครับเพื่อนคนไหนตบไม่ตายส่งมาให้โมเมเดี๋ยวจัดการให้จบการแข่งขันครับทีมน้องโมเมก็สามารถเอาชนะไปสามต่อหนึ่งเซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้า และ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ครับกับฟอร์มที่สุดยอดขนาดนี้ร้อนแรงขนาดนี้ทำให้เพจของเพื่อนบ้านก็อดใจไม่ไหวสิครับต้องนำเสนอข่าวของน้องโมเมกับการคว้า MVP กับการทำคะแนนของเธอ สิบเก้า คะแนนในนัดนี้เพจของเวียดนามเขานี่ก็ตามนักกีฬาของไทยเราอย่างเหนียวแน่นเช่นเดียวกันครับด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของน้องโมเมขนาดนี้ก็ต้องมีคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นครับมาคอมเมนต์ถึงเธออย่างแน่นอนครับบางคนก็บอกว่ามันเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากของธนัชชาฉันรู้สึกประทับใจไปอย่างมากอย่างไรฉันไม่พลาดที่จะไปให้กำลังใจอีกบางคนก็บอกว่าธนัชชาเธอทำให้การตีของวันนี้มันช่างไหลลื่นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นและจากชาวไทยไปพร้อมๆกันครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นเมื่อน้องโมเมสามารถคว้า MVP พร้อมกับชัยชนะของสโมสรโอกายามะซีกันไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกจากแฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าว้าวเมื่อฉันได้ไปสนามเพื่อดูเกมแต่ทันทีที่ทีมของเราชนะฉันรู้สึกตื่นเต้นและขนลุกมากเป็นผลจากชัยชนะของวอลเลย์บอลฉันเนี่ยรอคอยการแข่งขันในนัดต่อไปแล้วนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นที่สุดเห็นทุกคนมีรอยยิ้มคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าธนัชชาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะมาเป็นกำลังใจกับโมเมของพวกเราเนี่ยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมเป็นการเล่นที่ยอดเยี่ยมของธนัชชามิยาชิตะก็ดีเช่นกันรับใต้ตะข่ายฉันประทับใจมากฉันดีใจที่ได้ไปให้กำลังใจพวกคุณมาบ่อยๆนะครับมาเป็นกำลังใจกับธนัชชากันนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีด้วยเมื่อวานพวกคุณไม่สามารถแสดงพลังได้อย่างเต็มที่เมื่อพวกคุณแพ้แต่วันนี้เป็นไปตามคาดพวกคุณกลับมาเหมือนเดิมได้ภายในหนึ่งวันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการโจมตีของอามิกะกับธนัชชาทำให้เกมวันนี้นะไหลลื่นมากๆใช่ดีสุดครับดูการตบของเธอแต่ละลูกผมประทับใจมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณทำมันได้ธนัชชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าว้าวฉันขอแสดงความดีกับชัยชนะครั้งแรกของฤดูกาลนี้ด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการแสดงความดีกับนกนางนวลสำหรับชัยชนะฉันไปดูเกมในวันนี้มา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสัมภาษณ์ผู้ชนะคือผู้เล่นหมายเลขเจ็ดธนัชชาสุขสดเขาเนี่ยแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะและหลังจากนี้คือคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยครับต้องเรียกว่าแต่ละคอมเมนต์ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับไปฟังกันเลยครับท่านแรกบอกว่าอยากให้น้องโมเมเนี่ยสะสมเทคนิคการเล่นวอลเลย์บอลในสไตล์ญี่ปุ่นต่อไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตัวแปรสำคัญของเกมนะก็คือมิยาชิตะซึ่งเซตเข้ามือโมเมมากๆสปีดบอลนะจะเท่ากันแทบทุกลูกอดีตมือเซตหลักของนิปปอนเลยนะและเขาเป็นตำนานลูกรักของมาเบะเป็นมือเซตที่นิ่งแล้วก็เสถียรที่สุดในญี่ปุ่นตอนนี้ก็ว่าได้มั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคี่ยวโมเมตั้งแต่เช้าเย็นๆทานข้าวบ่ายโมงพักแป๊บเดียวโมเมเนี่ยพูดเองนะเขาเห็นวี่แววถึงกล้าซื้อมาทั้งๆที่เป็นแค่ตัวสำรองของทีมชาติไทยเขาคงดูจังหวะการตีและแนะนำตัวเซตของเขาให้เซตตรงตามวิธีการตีของโมเมในแบบที่โมเมถนัดและในนัดแรกที่แพ้มาเขาก็กล้ายืนตัวจริงและก็ไม่เปลี่ยนตัวด้วยอันนี้สุดยอดมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโมเมเธอมีดีแน่นอนประสบการณ์ของเธอจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันนี้นะยอมรับเลยว่าตบดีมากเสิร์ฟตัดเกมรุกก็ดีมากอีกบล็อกก็ดีมากขาดแค่บอลแรกเท่านั้นเองตอนนี้มาช่วยเชียร์กันต่อไปนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า MVP ด้วยมาทุก skill เสิร์ฟ ace รัวๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตีทั้งไหล่ได้ความหนักมากตีข้อมือก็จะได้ความเร็วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเท่าที่ติดตามดูน้องคนนี้นะตีบอลได้หนักและก็เสิร์ฟได้หนักด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากลับมาคราวนี้นะโอลิมปิกเธอเนี่ยจะระเบิดฟอร์มอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอเธอมานานเสริมทัพให้ไทยแข็งแกร่งขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน้องโมเมเข้าฝักแล้วสู้ๆนะทีมชาติไทยเรารออยู่เสมอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฝีมือดีมากๆเพิ่มประสบการณ์ในแมตช์ใหญ่ๆบ่อยๆจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีใจที่น้องได้ลงยิ่งโดนจี้บอลแรกเยอะๆนะจะชอบใจมากๆเพราะเท่ากับว่าน้องจะได้ฝึกเพชรนะถ้าไม่ถูกเจียไนก็ไม่มีวันเก่งได้รอเชียร์นะลูกกลับมาเป็นกำลังหลักช่วยพี่นะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการเล่นในญี่ปุ่นจะเซตบอลสูงกว่าไทยทำให้โมเมมีเวลาวางแผนการตีและยังเปลี่ยนแผนกลางอากาศได้อีกด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่คิดว่าโมเมจะเก่งขนาดนี้สุดยอดมากๆใช่ที่สุดเลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจังหวะขึ้นบอลบล็อกนี่ดีมากๆจังหวะเก้า หนึ่ง สองและสามขึ้นบล็อกกับ เอ็ม บี สมราคาที่น้องบอกซ้อมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละคือดาวรุ่งดวงใหม่ถูกต้องที่สุดเลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสินค้าของไทยเนี่ยส่งออกนะคุณภาพดีจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันนี้ลูกเสิร์ฟก็ทำงานแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าโมเมเนี่ยจะเก่งได้ขนาดนี้เธอสุดยอดมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อว่าจะเก่งขึ้นได้อีกอย่างแน่นอนญี่ปุ่นเขามีการซ้อมที่เข้มข้นและฝึกเป็นระบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆมาเยอะๆนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโค้ชคนนี้นะปรบมือให้แบบนี้ต้องมองเห็นศักยภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโมเมตั้งแต่ติดทีมชาติไทยได้ลงแมตช์นานาชาติดูน้องมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าตีกล้าตบและคิดก่อนว่าวางบอลไปในทิศทางไหนจะทำคะแนนได้อย่างไรเชื่อว่าน้องลงบ่อยๆน้องจะเก่งมากขึ้นเหนียวขึ้นเพราะมาตรฐานญี่ปุ่นนะนักกีฬาเขาฝีมือใกล้เคียงกันเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสุดยอดของจริงเขาคือเพชรเม็ดงามของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเวลาลูกมันหลุดเลยป้ายโฆษณานะนักวอลเลย์บอลของเขานะจะวิ่งไปเอาบอลกลับมาให้ได้แม้ว่าจะชนป้ายคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนอื่นนะตีไม่ตายตบไม่ตายเมื่อส่งมาให้น้องโมเมตบกระจายคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเก่งมากทั้งตบทั้งบล็อกได้หมดเลยน้องและน้องโมเมเองก็สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบด้วยเรียบร้อยครับผมคอมเมนต์จากแฟนบอลญี่ปุ่นและคอมเมนต์จากชาวไทยครับที่พูดถึงความสุดยอดของน้องโมเมของพวกเราภายหลังจากที่น้องโมเมของพวกเราตบทำคะแนนไป สิบเก้า คะแนนและก็คว้า เอ็ม วี พี ได้ต้องขอปรบมือดังๆให้เลยทีเดียวครับผมแต่อย่างไรครับทุกท่านครับนักตบลูกยางสาวไทยของเรายังมีแข่งขันกันอีกมากมายครับขอแรงเชียร์แรงใจส่งกำลังใจกับพวกเธอให้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกสโมสรในต่างแดนกันนะครับผมนักตบสาวไทยสู้ๆนักวอลเลย์บอลสาวไทยสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม